ซีเกมส์ 2025 ที่ประเทศไทยกำลังจะเป็นเจ้าภาพเนี่ยนะ ตอนนี้กำลังเจอกับคำถามเยอะมาก 2,000 ล้านบาท แล้วงบประมาณก้อนโตขนาดนี้ก็คือเงินสำหรับใช้จัดการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 33 ซึ่งกรุงเทพมหานครกับจังหวัดชลบุรีจะเป็นเจ้าภาพร่วมกัน แน่นอนว่าพองบประมาณมันสูงถึง 2,000 ล้านบาท ความคาดหวังเรื่องความเป็นมืออาชีพมันก็ต้องสูงตามไปด้วยเป็นธรรมดา นี่คือข้อมูลเบื้องต้นของการแข่งขันซีเกมไทยเป็นเจ้าภาพ จะจัดขึ้นช่วงวันที่ 9 ถึง 20 ธันวาคมปี 2568 แต่เบื้องหลังข้อมูลสวยๆ พวกนี้เนี่ยมันมีปัญหาเรื่องการเตรียมงานซ่อนอยู่เพียบเลย และจุดแรกที่เกิดเรื่องเลยก็คือที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนี่เอง 125 ล้านบาท นี่คือตัวเลขงบที่ใช้ปรับปรุงสนามนี้โดยเฉพาะเลยนะ แล้วตัวเลขนี้แหละที่ทำให้ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นตามมามันดูน่าผิดหวังเข้าไปใหญ่ กำลังแข่งบอลกันอยู่ดีๆ ไฟสนามบางส่วนก็ดับไปซะงั้น แต่ความผิดพลาดมันไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องไฟสว่างในสนามเท่านั้น ในช่วงเวลาสำคัญของนัดเปิดสนาม ระบบเสียงในสนามก็ดันมามีปัญหาซ้ำเข้าไปอีก ผลที่ตามมาคือความผิดพลาดที่น่าอายมากๆ คือเพลงชาติของทีมคู่แข่งไม่ดัง ทำให้นักกีฬาต้องร้องเพลงชาติกันเองแบบสดๆ ไม่มีดนตรีประกอบเลย ซึ่งเรื่องนี้ถูกมองว่าเป็นการไม่ให้เกียรติกันอย่างแรงเลย 8 ล้านบาท นี่คืองบที่จัดไว้สำหรับงานสื่อสารออนไลน์ กับการประชาสัมพันธ์โดยเฉพาะ อันนี้คือเห็นภาพชัดเจนเลย ด้านหนึ่งคืองบ 8 ล้านบาทเต็มๆ แต่อีกด้านคือผลงานที่ออกมาบนเพจทางการ เป็นภาพกราฟิกที่สร้างด้วย AI คุณภาพแบบแถมข้อมูลก็ผิดพลาดหลายจุด ที่ร้ายแรงสุดๆ คือใช้ธงชาติผิดประเทศ แล้วก็ยังมีเรื่องงบอื่น ๆ ที่น่าสงสัยอีกนะ ไม่ว่าจะเป็นงบปรับปรุงสระว่ายน้ำ 300 ล้านบาท หรือข้อกล่าวหาว่าจัดซื้ออุปกรณ์นำเข้าราคาแพงเกินจริง ไปจนถึงปัญหาที่กระทบนักกีฬาโดยตรงเลย ก็คือการจ่ายเบี้ยเลี้ยงล่าช้า มาถึงส่วนสุดท้ายเรามาดูกันว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นคืออะไร แล้วคำชี้แจงจากผู้ที่รับผิดชอบเนี่ยเป็นยังไง นี่คือสองคนสำคัญที่ต้องรับผิดชอบโดยตรงเลย ก็คือ ดร.ก้องศักด ยอดมณี ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย และนายอรรถกร ศิริลัทธยากร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และนี่คือคำชี้แจงอย่างเป็นทางการจากผู้ว่าการกกท.ที่บอกว่าปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้น เป็นเพราะความผิดพลาดทางเทคนิค โดยสรุปภาพรวมก็คือ ผู้มีอำนาจได้ออกมายอมรับความผิดพลาดแล้ว กล่าวขอโทษ แล้วก็ให้สัญญาว่าจะเร่งแก้ไขทุกปัญหาเพื่อให้การจัดงานมันเป็นไปตามมาตรฐานสากล ดังนั้นคำถามสำคัญที่ทิ้งท้ายไว้ก็คือเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นแค่ความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆที่แก้ไขได้ หรือว่ามันกำลังส่งสัญญาณถึงปัญหาเชิงโครงสร้างที่มันใหญ่กว่านั้นกันแน่ ก่อนที่พิธีเปิดจริงๆจะมาถึงในวันที่ 9 ธันวาคม ปี 2568